Yards.
Uh-huh.
That's where you're going to park.
Uh-huh.
There is a shuttle. That shuttle will require a mask if you do decide to go on it, and that'll take you to the base of the chimney.
Mm-hmm. Okay.
Okay?
Thank you.
You're welcome.
Done?
Enjoy.
Thank you.
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเตรียมขึ้นไปภูเขา
Okay.
ไปเลย Let's go.
Let's go to the parking.
หลังจากซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะจ๊ะ
Right?
เราก็จะเดินขึ้นเขาเพราะว่ามีรถจอดตรงนี้ We have to walk. See? He said to left. จะมีคนโบกให้จอดนะจ๊ะ แดแดแด here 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 park here more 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 enough.
Okay.
โอเค
So
พร้อมที่จะเดินแล้วจ้า
let's prepare.
Shoot you want to change?
Get the masks.
เรากำลังต่อคิวนะจ๊ะ ไปขึ้นรถ ต่อคิวไปขึ้นรถ ที่จะไปบนเขา อันนี้เป็นที่จอดรถ เราจะขึ้นไปชมอะไรบ้าง ดูสิ นี่เป็นเส้นทางที่รถจะขึ้นไป เขาก็จะให้นั่งเบาะเว้นเบาะเนาะ ไม่ให้นั่งติดกัน น่าจะมีร่มให้รอ <laughs> ไม่มีนะจ๊ะ แดดเปรี้ยงๆเลย บรรยากาศรอบๆภูเขาสวย สวยไหม ยังคงรอต่อไป รอรถที่จะมารับเนาะ เห็นไหม ใกล้ถึงแล้ว คันนู้นเอาผู้โดยสารมาส่ง แล้วก็จะรับขึ้น อันนู้นลง พร้อมกับ ขึ้นรถมาแล้ว รถกำลังพาขึ้นเขา กล้องก็จะสั่นๆหน่อย เดี๋ยวไปเจอกันที่บนเขาแล้วกันเนาะ เวียนหัวเลย <laughs> โค้งไปโค้งมา ตรงนั้นคือที่จอดรถเนาะ ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปเอง ข้างบนก็จะมีก่อสร้างด้วยนะ นี่บรรยากาศรอบๆ เห็นไหม เราน่าจะขึ้นไปตรงนั้นเนี่ย ที่มีธงชาติ เดินไปเรื่อยๆ นักท่องเที่ยวเยอะ มีตลอด ปิดทุ่มหนึ่งเนาะที่นี่ ผู้คนเยอะเราก็ต้องใส่หน้ากาก save ตัวเอง เพราะตอนนี้ที่อเมริกาก็อันดับหนึ่งเนาะผู้ติดเชื้อ โอเค You want to buy something first? Before
Because they close at 5 o'clock.
five? Yes.
Hello. Oh, snacks. See? They said it's nothing here.
Five small glasses.
Okay. We got some sandwiches maybe here or not?
You go back in, there's another gift shop up top. Once you go inside, you'll have to go back on.
2505. Do you want a bag for all of this? I can get you a bag.
No, we got the backpack.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5.
หลังจากซื้อของออกมาจาก store แล้วเนาะเราก็พร้อมที่จะเดิน ขึ้นไปตรงโน้น แต่ว่าเราพักดื่มน้ำก่อน
Okay.
เพราะตรงนี้วิวสวยมาก
See.
เห็นไหม โอเค Not yet. เราจะเดินขึ้นเนาะ No water or restroom. อ่ะ Why they said one way?
I forgot to tell you guys, this is one way only.
Huh?
No, you guys are fine. They're not. They belong to me and they're going the wrong way.
Yeah.
Wrong way. Pay ticket.
<laughs>
Welcome.
โอ้เราต้องก้มหัวด้วยนะ อ๋อ this for exit. See, this way we go up. Go. เดินขึ้นไปเลยจ้า
Let's go take care of it.
เหนื่อย ถึงจุดพักจุดแรก วิวสวยมาก <laughs> ว้าว ข้างล่าง นี่ข้างบน วิวสวยมาก
Mm-hmm.
โรงแรมเราก็จะอยู่แถวแถวนู้น จะถึงแล้ว เห็นธงชาติไหม วิวรอบๆ เหนื่อย ถึงแล้ว คน
Right here.
เราเลยจุดธงชาติมาแล้วเนาะ นี่ ถือว่าสูง เหนื่อยด้วย โอเค บ๊ายบาย